สิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้คือใช้ปรากฏการณ์ประวัติศาสตร์เมื่อ สองสี่เจ็ดห้า แล้วจะใช้ปรากฏการณ์เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ทำให้เกิดความขัดแย้งเข่นฆ่ากันมากมายที่สุดคุณมั่นใจหรือเปล่าว่าใจคุณถึงจริงใจคุณนิ่งจริงว่าคุณจะเดินเข้ามาแล้วคุณไม่มีอันตรายคุณมั่นใจอ่ะว่าคุณคุมสถานการณ์ได้คุณมั่นใจหรือว่าประชาชนอีกส่วนหนึ่งจะไม่ลุกขึ้นมาแล้วคุณมั่นใจหรือว่าครอบครัวคุณจะเหลืออยู่ในประเทศนี้จะเดิมพันกันแบบนั้นไหมคุณตระหนักสังวรไว้ให้ดีว่าคนที่ต้องรับผิดชอบต่อเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นคือครอบครัวของคุณ มันจะมีคำหนึ่งว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายเนี่ย แต่ใครจะรับประกันว่าคนพูดมันจะไม่ตาย
อืม
คนพูดจะไม่ถูกทำให้ตาย ฉะนั้นพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บพอมันมีคำแบบนี้ปั๊บเนี่ย มันทำให้วิถีชีวิตเปลี่ยนนะ
อืม
เพราะว่า มันจะมันจะปลอดภัยกว่า
อืม
ใช่ไหมมันจะปลอดภัยกว่าภาระของชีวิตเนี่ยมันจะปลอดภัยกว่าถ้า ถ้าไม่พูดความจริง
ครับ
เสร็จแล้วการไม่พูดความจริงการร่วมกันปกปิดความจริงเนี่ยมันแสดงให้เห็นมาโดยตลอดว่า คนที่ปกปิดความจริงคนที่ไม่ยอมรับความจริงหรือคนที่ไปช่วยในการปกปิดความจริง หรือคนช่วยยกยอปอปั้นคนที่โกหกเก่งที่สุดมีอำนาจในการปกปิดความจริงมากที่สุดเนี่ย
อืมอืม
มันเจริญเติบโตได้
อืม
มันมีทรัพย์สินได้ และอำนาจรัฐอำนาจอะไรต่างๆพวกนี้ มัน มันไปแตะต้องเขาไม่ได้
ครับ
ฉะนั้นหลายคนเนี่ยจึงจึง จึงมีปัญหาว่า เออจะอยู่กับความจริงยังไง ยอมรับความจริงไม่ได้เพราะว่าการโกหกกลายเป็น
อืม ครับ
กลายเป็นทางเลือกที่ดีกว่า
อืม
มีมีทั้งโอกาสมีทั้งความ สุขสบาย
อืม
แล้วก็ ดูแล้วว่าในสถานการณ์ในสถานการณ์บางสถานการณ์นะ
ไม่ขัด
หรือช่วงหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นว่า มันทำให้เชื่อได้ว่า ไอ้สิ่งที่ปกปิดไว้ไม่น่าจะมีใครเปิดเผยได้ เออใช่ไหมมันก็เลย ระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นแบบนี้ เหมือนกับว่าคุณประยุทธ์เนี่ยดำรงอยู่ได้เนี่ยเพราะคนส่วนหนึ่งที่ไปสนับสนุนคุณประยุทธ์
อืม อืม
อะไรต่างๆพวกนี้ ไม่ยอมรับความจริง
อืม
ไม่ยอมรับความจริงว่า เอ่อ คุณประยุทธ์เนี่ยไม่ได้แก้ปัญหา ตามที่ตัวเองให้สัญญาประชาคมให้สัตยาบันไว้
อืม
ฉะนั้นความจริงพวกนี้มันจะตามมาหลอกหลอนทุกห้วงระยะเวลา โดยเฉพาะในเรื่องในเรื่องที่ต้องมีการตัดสินใจทาง ทางประชาชนทุกคน
ครับ
ฉะนั้นการแข่งขันทางการเมืองการกอบโกยทางธุรกิจการมีส่วนแบ่งที่มากขึ้นในสังคมเนี่ย จึงจะต้องอยู่ด้วยการโกหก
อืม
การไม่ยอมรับความจริง
ครับ
แล้วก็หลายครั้งเหมือนกันนะที่ผู้เปิดเผยความจริงต้องมี ต้องมีทุกข์มีมีมี มีอุบัติเหตุ
อืม
หลากหลายครั้ง ผมยกตัวอย่าง กรณีที่คุณ คุณทักษิณพูดเนี่ยนะคุณทักษิณพูดเนี่ย ผมคิดว่า คุณทักษิณเองก็เป็นการพูดเนี่ยก็เป็นลักษณะที่ ที่ไม่พูดความจริงเลย
ครับ
ไม่พูดความจริงเลย
อืม
แล้วก็แล้วก็คือการตอบโต้กับ คุณจตุพรเนี่ย ไม่ได้ว่าไม่ได้เป็นการตอบโต้ในเนื้อหาหลัก
อืม
นะครับไม่ได้เป็นการตอบโต้ในเนื้อหาหลักหรือในประเด็นที่คุณจตุพรเปิดเผยความจริงสาธารณะ
ครับ อืม
ความจริงสาธารณะเนี่ยยิ่งเป็นเรื่องยากใหญ่นะเพราะความจริงสาธารณะเนี่ยมัน มันดูเหมือนเป็นเรื่องเปิดเผยใช่ไหมเพราะมันมีคำว่าสาธารณะแต่คนที่รู้ความจริงสาธารณะเนี่ยกลับมีน้อยคนมาก
ครับ
คนที่รู้ความจริงสาธารณะคือคนที่จะต้องไปอยู่ในวงในจริงๆ อยู่ใกล้ชิดบุคคลที่จะเป็นบุคคลสาธารณะและสามารถทำเรื่องสาธารณะได้
อืม
อันนี้ยิ่งยากไปใหญ่ นะครับทีนี้มาดูการพูดของคุณทักษิณเนี่ย ก็ ผมคิดว่าสิ่งที่คุณจตุพรพูดเนี่ยคุณทักษิณ ไม่ตอบเลย
อืม
ไม่ตอบเลย แต่ใช้วิธีการที่ผมบอกว่ามันมันไม่ใช่ปัญญามันเป็นสัญชาตญาณของสัตว์ป่าในการตอบโต้
อืม อืม
คือใช้วิธีการเหน็บแนมแล้วก็แล้วก็แซะ
อืม
นะครับแล้วก็เอา
เป็นการเหยียดคน
เออเอาเท็จเท็จกลายเป็นจริง
อืม
อืม นะสร้างข้อเท็จจริงใหม่ ฉะนั้นในการพูดของคุณทักษิณเนี่ย เขาจะพูดปัจจุบันไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วเอาความเท็จของปัจจุบันความเท็จอดีตหน่อยแล้วก็เอาความเท็จ
อืม
สร้างปริศนาความจริงเข้ามาบวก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 กัน
อืม ครับ
สร้างข้อเท็จจริงใหม่สร้างความ
อืม
รู้สึกใหม่
อืม
ฉะนั้นจังหวะจากโคนในการพูดน้ำเสียงอะไรต่างๆพวกนี้ มันจึงแสดงให้เห็นว่านี่คือพฤติกรรมของคนที่ไม่เอาความจริงเลย
ครับ
ไม่เอาความจริงเลยฉะนั้นการไม่เอาความจริงเลยเนี่ยสันนิษฐานได้ว่าความจริงอันนี้จะทำให้เขาได้รับผลกระทบ จะทำให้เขาได้รับความเสียหายได้รับความอับอาย
อืม อืม
นะครับ และ วิธีการพูดสายตาวาจาต่างๆท่าทางต่างๆเนี่ย คือแสดงให้เห็นเลยว่า ตัวอย่างของคุณทักษิณเนี่ยแสดงให้เห็นเลยว่าเป็นคนที่มีทุกข์ตลอดเวลา
อืม อืม อืม
นะครับฉะนั้นเบื้องแรกในการดำรงวิถีชีวิตให้มีความสุขของคุณทักษิณเนี่ยคุณทักษิณจะต้อง จะต้องยอมรับความจริงก่อน ในขณะเดียวกันเมื่อยอมรับความจริงแล้วเนี่ยความจริงมันจะมีทุกข์และมีโทษ
ครับ
นะครับ
ครับ
ฉะนั้นวันนี้เมื่อคุณไม่ยอมรับความจริงด้านโทษคุณก็ต้องยอมรับความจริงด้านทุกข์ของคุณ
ครับ
เหมือนสภาพที่ออกมา ในสภาพเมื่อสองสามวันนี้ที่เห็นนะครับผมเพิ่งมีโอกาสไปนั่งดูเมื่อวาน
อืม อืม
ก่อนหน้านั้นก็ไม่ดูฟังเขาสรุปมาให้
ครับ
ฉะนั้นแววตาเต็มไปด้วยความทุกข์
ครับ
นี่เป็นเป็นสภาพ ที่มัน อาจจะไม่ได้นั่งมองกระจกก็ได้นะคุณทักษิณคุณลองพูดกับตัวเองในกระจกดู
อืม
แล้วคุณยอมรับตัวเองได้ป่ะ ฉะนั้นวันนี้ที่คุณต้องทุกข์ต้องทุกข์อยู่เนี่ยความจริงอันหนึ่งคือคุณไม่ยอมรับโทษ
อืม
มันเลยทำให้คุณทุกข์ ถ้าแล้วสิ่งที่มันเป็นโทษกับคุณเนี่ยเพราะคุณทำสิ่งไม่จริงที่สังคมคาดหวังคือ สิ่งที่มันจริงที่มันไม่จริงเนี่ยของคุณเนี่ยแล้วคุณทำเนี่ยมันส่งผลว่า มันไปขัดต่อกฎหมายด้วยเพราะกฎหมายเนี่ยต้องการทำให้ความจริงต้องการให้มีการตรวจสอบต้องการให้เป็นไปตามหลักการที่กฎหมายวางไว้เพื่อการอยู่ร่วมกัน
ครับ ครับ ครับ
เมื่อให้เมื่อไม่ให้สังคมเนี่ยมันกระเพื่อมหรือใครได้ประโยชน์เกินส่วน
ครับ
ฉะนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยปัญหาก็คือว่า พอคุณไม่รับความจริงเข้ามาปั๊บเนี่ยปกปิดเนี่ย สิ่งหนึ่งที่คุณทุกข์ตลอดเวลาเนี่ยมันก็เกิดจากสาเหตุเรื่องนี้ ที่คุณทุกข์เนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่ผลทางคดีนะ ที่คุณทุกข์เนี่ย
อืม
คุณทุกข์วันนี้ที่สุดมากที่สุดเนี่ยคือคุณจะอยู่กับความจริงได้ยังไง
อืม
หรือคุณจะสร้างการปกปิดต่อไปให้คุณให้คุณมีชีวิตอยู่ได้ยังไง
ครับ
นะครับอันนี้เป็นเป็นวิถีชีวิตของคุณนะทักษิณซึ่ง
อืม
ซึ่งคุณจะทำยังไงเนี่ยก็ก็แล้วแต่คุณนะครับ
อืม
แต่ประเด็นปัญหาเนี่ย สิ่งที่คุณทักษิณสร้างปริศนาในความจริงขึ้นมา นะครับความจริงวันนี้คุณทักษิณเนี่ยอยู่นอกประเทศนะครับความจริงวันนี้คือศาลพิพากษาตัดสินแล้วนั่นหมายความว่าการดำรงวิถีของชีวิตของคุณทักษิณในขณะนี้เนี่ยกระบวนการทางสังคมในประเทศไทยกระบวนการโครงสร้างด้านความยุติธรรมเนี่ย ได้ตรวจสอบคุณแล้ว
อืม
นะครับไม่ใช่มีการกล่าวหาลอยๆ ได้มีการตรวจสอบแล้ว แล้วคุณก็มีโอกาสได้ต่อสู้ในกระบวนการตรวจสอบนั้นแล้วอย่างชอบธรรมอย่างเต็มที่
ครับ อืม
แต่ถึงที่สุดแล้วคุณขาดความเป็นมนุษย์ตรงความรับผิดชอบ
ครับ
คุณไม่รับผิดชอบต่อสิ่งที่คุณกระทำ
อืม
นะครับ ผมคิดว่าสังคมไทยให้โอกาสกับคุณทักษิณมากนะ การที่คุณส่งเสียงเจ้ยแจ้วผ่านต่างประเทศและยังมีคนในประเทศนี้ยอมรับคุณอยู่เนี่ย นี่คุณถือว่าได้คุณได้โอกาสจากสังคมมากแล้ว ผมไปฟังดูคุณพูดว่าคุณไม่กลับปีที่แล้วเนี่ยเพราะมีอันตราย ช่วยพูดหน่อยได้ไหมว่าอันตรายของคุณมันคืออะไร
ที่ที่เขายังพูดได้และมีคนฟังก็เพราะว่ามีทาสอยู่อีกหลายคนที่หัวใจเขายังไม่หลุดออกจากความเป็นทาสนะครับ
คือคือคือก็ก็เป็นไปได้มีแบบนั้นมีอยู่จริง
อืม แล้วมันก็เลยอมเรื่องอยู่
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันมีสื่อมันมีตัวชักนำ
อืม
เข้าใจไหม มันไม่ใช่ว่าทักษิณกับประชาชนแล้วมันตรงกันเลยไม่ใช่
อืม
มันกลับมีกระบวนการมีคณะบุคคลมีกลุ่มบุคคลเนี่ยเชื่อมต่อ ร้อยเรื่อง
ครับ
ตรงเนี้ย มาตอกย้ำประชาชนภายในประเทศอีกทีหนึ่ง
ครับ
ทีนี้ ผมถามว่าที่คุณบอกว่ามีอันตรายเนี่ย อันตรายของคุณคืออะไร และถ้าคุณรู้สึกว่ามันอันตรายจนคุณกลับไม่ได้นะ
อืม
ณวันนี้ผมก็บอกคุณเลยว่าคุณก็ยังอันตรายอยู่
อืม
นับจากนี้ไปทุกๆวันจนถึงวันที่คุณว่าจะกลับจนถึงวันคุณกลับอันตรายนี้ไม่มีจางหายไป และอันตรายนี้จะเข้มข้นขึ้นตลอดเวลา
ครับ ครับ
ถ้าคุณรู้สึกว่ามันอันตราย นี่ผมจะบอกคุณเลยนะ
อืม
ฉะนั้นคนอย่างคุณไม่มีทางกลับไม่มีทางได้กลับ นะครับ แล้วการที่คุณพูดเนี่ยความมุ่งหวังของคุณเนี่ยคือความมุ่งหวังทางการเมืองเป็นหลักนะครับ การพูดของคุณที่บอกว่าไม่เกี่ยวกับกฎหมายนะครับ การเข้ามาของคุณไม่เกี่ยวกับกฎหมายนั่นหมายความว่า ผมถอดความนะครับผมวิเคราะห์นะครับพี่น้องประชาชนก็ก็ลองฟังกันดูแล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์นะครับลองไปออกแบบดูถอดคำพูดคุณทักษิณตรงนี้ให้ดีว่า
ครับ
มันจะเกิดขึ้นอะไรกับสังคมไทยอะไรจะเกิดขึ้นกับประชาชน คุณบอกว่าคุณไม่พึ่งกฎหมายนั่นหมายความว่าการเข้ามาของคุณเนี่ยคุณจะไม่พึ่งกฎหมาย แต่คุณจะพึ่งประชาชน คุณถึงหลอกประชาชน คุณถึงสื่อผ่านในฐานะที่คุณเป็นพ่อของคุณอุ๊งอิ๊งในขณะที่คุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย และครอบครัวเพื่อไทยพยายามเสนอที่จะเป็นแคนดิเดตนายกและคุณอุ๊งอิ๊งจึงเดินสายหาประชาชน และคุณจึงส่งสัญญาณว่าแลนสไลด์ เข้ามา
อืม
นั้นการที่คุณไม่ใช้กฎหมายนั่นหมายความว่าคุณกำลังจะเอาประชาชนทั้งหมด เป็นเหยื่ออีกครั้งหนึ่ง
อืม
เหมือนที่คุณเคยทำมานะครับเหมือนที่คุณเคยทำมา ฉะนั้นพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนทั้งหลาย นะครับเพื่อป้องกันเหตุทางสังคม ไปช่วยกันดูข้อมูลหลักฐานต่างๆที่คุณทักษิณแกทำไว้ โดยเฉพาะการทำไว้กับพี่น้องประชาชนหรือการพูดกับพี่น้องประชาชนโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นการพูดที่ราชประสงค์ที่เวทีไหนก็แล้วแต่ ปรากฏการณ์ใดๆของคุณทักษิณที่พูดไว้ที่ทำไว้ ช่วยกันเอามาเปิดเผยอีกครั้งหนึ่ง มาตรวจสอบความจริงกันดู ว่าความจริงอันนี้เนี่ย จุดหมายปลายทางของคุณทักษิณต้องการอะไร ในขณะที่การพูดใช้คำว่าเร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 า หมายความว่าสร้างความรู้สึกร่วมกับพี่น้องประชาชน ให้รู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่บางคำพูดบางช่วงบางตอนที่เป็นผลประโยชน์ของคุณทักษิณ คุณทักษิณจะใช้คำว่าผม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 ตลอดเวลา ฉะนั้นการที่ไม่พึ่งกฎหมายตรงนี้เนี่ย นี่คือปัญหาที่หนึ่งของสังคมไทย นั่นหมายความว่า อาจจะจริงตรงที่วันที่คุณจะเดินทางกลับ
อืม
ไม่ใช้กฎหมาย
อืม
นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ใช้เกมทางการเมือง
ครับ
จะไม่ใช้พี่น้องประชาชนที่คุณหลอกเข้ามาทางการเมือง
อืม
นะครับ อันที่สอง ไม่ใช้พรรคเพื่อไทย นะครับ แน่นอนถ้าพรรคเพื่อไทยไปเกี่ยวข้องกับการนำพาคุณเข้ามา ให้ที่พักพิงให้โอกาสป้องกันภัยให้กับนักโทษพรรคเพื่อไทยต้องถูกยุบ ต้องถูกยุบ จริงๆแล้วผมไม่เห็นด้วยกับการใช้กฎหมายยุบพรรคการเมือง แต่ในกรณีที่พรรคการเมืองไปทำกิจกรรมนอกเหนือการเมือง เช่น การไปให้โอกาสการไปสนับสนุนนักโทษนักการเมืองต้องเป็นตัวอย่างตามกฎหมาย นักการเมืองต้องเป็นตัวอย่างทางสุจริตเที่ยงธรรม นักการเมืองต้องเป็นตัวอย่างทางการให้ความเคารพกับกระบวนการยุติธรรม ฉะนั้น ไอ้เรื่องที่เพิกเฉยกันมากับพฤติกรรมของพรรคการเมืองต่างๆหรือทำกันไม่เต็มที่ วันนี้ไปทำกันให้เต็มที่ มันพอหรือยังที่นักการเมืองพรรคการเมืองต่างๆไปสนับสนุนคนทำผิดกฎหมายโดยเฉพาะการทุจริตบิดเบือนข้อกฎหมาย หรือการเอาประโยชน์ส่วนรวมไปเป็นของตนของตระกูลแต่และก็พวกพ้องเท่านั้นเพียงพอกันหรือยัง นะครับ ไม่พึ่งพรรคเพื่อไทย ไม่พึ่งพรรคใดๆทั้งสิ้น นะครับ แต่ คุณอุ๊งอิ๊งจะเป็นคนตอบ นั่นหมายความว่า คุณจะให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นผู้ที่ไปสัมพันธ์กับมวลชนต่างๆแล้วประเมินประเมินแล้วว่ามวลชนตอบรับเรื่องของคุณวิถีทางของคุณมากน้อยขนาดไหนหรือตอบรับตอบรับพรรคเพื่อไทยผ่านนโยบายของพรรคเพื่อไทยมากน้อยขนาดไหน เสร็จแล้วคุณก็จะมาเกาะเกี่ยวประโยชน์ตรงนี้ การกลับเข้าประเทศของคุณคุณเป็นคนปอดแหกอยู่แล้ว นะครับคุณเป็นคนปอดแหกอยู่แล้ว นะฮะ ทีนี้พอจะกลับเข้าประเทศเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการนัดหมายและต้องมีศูนย์กลางการนัดหมาย ศูนย์กลางการนัดหมายที่คุณมั่นใจที่สุดคือลูกคุณ คุณไม่กล้าให้ใครส่งสัญญาณ ฉะนั้นอุ๊งอิ๊งจะทำหน้าที่ในการส่งสัญญาณของคุณ นั่นหมายความว่าคุณพูดความจริงไม่ครบคือคุณเข้ามาเนี่ยคุณจะให้อุ๊งอิ๊งเป็นคนส่งสัญญาณแล้วเอาประชาชน ที่กำลังจดจ่ออยู่กับการเลือกตั้ง ซึ่งบางคนอาจจะเลือกพรรคคุณด้วยซ้ำไป แต่เข้ามาวัตถุประสงค์ด้วยการเลือกพรรคของคุณเท่านั้นเอง
อืม อืม
ไม่ได้เลือกคุณ
อืม
แต่เลือกพรรคของคุณ แต่คุณกำลังทำพฤติกรรมเนี่ยให้เชื่อมโยงว่าเหมือนเลือกคุณไปด้วย พี่น้องประชาชนกลับไปดูพฤติการ ของการยึดอำนาจการเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้าให้ดี คณะราษฎรได้ดำเนินการ หลอกลวงทหาร ทหารที่มาวันนั้นไม่มีใครรู้เลยว่าจะเป็นการปฏิบัติการยึดอำนาจจากพระมหากษัตริย์ ไม่มีใครรู้ พอรู้ก็สายไปแล้ว ความเสียหายเกิดขึ้นไปแล้ว นี่เป็นการเอาบทเรียนทางประวัติศาสตร์เข้ามาใช้ พฤติกรรมแบบนี้คือพฤติกรรมแบบที่คณะราษฎรจะปล้นอำนาจจากกษัตริย์ นะครับก็คืออาศัยความไม่รู้ อาศัยบทบาทภาระหน้าที่หนึ่ง แล้วไปเกิดผล อีกทางหนึ่ง นั่นหมายความว่าจะใช้เวทีการหาเสียงตรงนี้การเลือกตั้งตรงนี้เป็นเวทีรวมคน แล้วพอถึงเวลาก็บอกว่าคนตรงนี้สนับสนุนให้ทักษิณกลับบ้าน นี่คือการไม่ใช้กฎหมาย นะครับนี่คือการมีความจำเป็นที่จะต้องให้อุงอิงเป็นคนส่งสัญญาณเพราะไว้ใจได้มากที่สุด ประการที่สอง การไม่ใช้กฎหมายมีช่องทางหนึ่ง การเอาคนออกมาการให้อุงอิงออกมา เอามวลชนมาบีบสถาบันกษัตริย์โดยที่ประชาชนไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวข้อง แต่ถึงเวลาจะบอกว่าเรื่องนี้ควรจะมีการพระราชทานอภัยโทษ นี่ไปไกลกว่านิรโทษกรรมเลย ไม่เอานิรโทษกรรมเลยเพราะนิรโทษกรรมต้องผ่านสภา อาจจะเป็นครม.ไม่เอาเลย นะครับเพราะว่ารู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะมีปัญหาเพราะเคยมีปัญหามาแล้ว
ครับ
ฉะนั้นพอมวลชนออกมามารับคุณมาอะไรคุณแล้วเป้าหมายของคุณคือไปบีบสถาบันพระมหากษัตริย์ไปกดดันสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยอ้างตัวเลขของพี่น้องประชาชนที่เข้ามา แล้วบอกว่านี่คือความประสงค์ของประชาชน นี่คือสิ่งที่คุณกำลังจะทำใช่หรือเปล่า เพราะถ้าผมถอดคำพูดคุณแล้วเนี่ยเป็นแบบนี้ ฉะนั้นการกลับมาของคุณเนี่ยนะครับ คือจึงพุ่งตรงต่อการท้าทายสถาบันกษัตริย์ และเอาปรากฏการณ์เอาสถานการณ์ต่างๆมาบีบบังคับองค์พระมหากษัตริย์ให้ดำเนินการตามความคิดเห็นและประโยชน์ของคุณโดยตรง เหมือนเมื่อวานที่ผมบอกว่าบรรดาองคมนตรีทั้งหลายทหารผู้ที่ถวายงานรับใช้ทั้งหลายไปคิดให้ดีไปถอดความคิดให้ดี ประการที่สาม คุณบอกว่าใจคุณล้วนๆซึ่งณวันนี้จนถึงวันนี้หรือถึงวันข้างหน้า ยังไม่มีสัญญาณใดๆบ่งบอกว่าคุณเป็นคนกล้าหาญ คุณเป็นคนปอดแหกมาโดยตลอดสัญชาตญาณคุณคุณหนีและทำร้ายแม้กระทั่งผู้มีพระคุณของคุณ ผู้มีพระคุณของคุณคือคนยากคนไร้คนจนชาวไร่ชาวนานี่คือผู้มีพระคุณของคุณ
อืม
เป็นผู้มีพระคุณที่มีความทุกข์อยู่แล้วและทำให้เขาทุกข์ขึ้นไปอีก หลอกเข้ามาให้เขาเสียสละให้เขาทำอะไรก็ได้เพื่อประโยชน์ของคุณถึงเวลาคุณทิ้ง
อืม
วันนี้เหตุการณ์นี้จะกลับเข้ามา ใจของคุณก็คือว่าคุณมั่นใจหรือเปล่าว่าใจคุณถึงจริงใจคุณนิ่งจริงว่าคุณจะเดินเข้ามาแล้วคุณไม่มีอันตราย คุณนิ่งขนาดนั้นน่ะคุณใจถึงขนาดนั้นน่ะคุณมั่นใจอ่ะ ว่าคุณคุมสถานการณ์ได้ คุณมั่นใจหรือว่าประชาชนอีกส่วนหนึ่งจะไม่ลุกขึ้นมา
อืม
แล้วคุณมั่นใจหรือว่าครอบครัวคุณจะเหลือเหลืออยู่ในประเทศนี้ จะเดิมพันกันแบบนั้นไหม คุณจะเดิมพันแบบนั้นหรือเปล่า ถ้าคุณเดินเกมแบบนี้หมายความว่า สิ่งที่คุณเคยเอาครอบครัวคุณมาเดิมพัน นะครับเอามาเดิมพันแบบไม่ต้องรับผิดชอบแต่ให้พี่น้องประชาชนรับผิดชอบแทนคุณ
อืม
แต่ถ้าคุณเดินเกมนี้ คุณตระหนักสังวรไว้ให้ดี ว่าคนที่ต้องรับผิดชอบต่อเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นคือครอบครัวของคุณ คือครอบครัวของคุณจริงๆแล้วถึงวันนั้นอย่าถามว่าตระกูลกูหายไปไหน อย่ามาถามว่าตระกูลกูหายไปไหนว่าทำไมตระกูลกูอยู่ประเทศนี้ไม่ได้ สังคมประเทศนี้เขาต้องการก้าวข้ามคุณนานแล้ว เขาต้องการไปกันไปกันแบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาประชาชนได้รับประโยชน์มากขึ้น เขาสู้กับทุกระบบที่เข้ามา
อืม
นะครับฉะนั้น อย่าถาม ว่าอะไรเกิดขึ้นกับ คุณน้องคุณ อย่าถาม
อืม
นะครับไปเรียนรู้ด้วยตัวเอง ฉะนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้คือใช้ปรากฏการณ์ประวัติศาสตร์เมื่อ สองสี่เจ็ดห้า
อืม
แล้วจะใช้ปรากฏการณ์เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า
ครับ
นะครับทำให้เกิดความขัดแย้งเข่นฆ่ากันมากมายที่สุด